สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่channel YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแห่ง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ
มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 7 พฤศจิกายน 2564 เป็นเกมพบกันระหว่างทีมไลป์ซิกเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2021-2022 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งขันกันเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าบ้านไลป์ซิกนะคะสโมสรจากเยอรมันบุนเดสลีกาอันดับที่ 3 ของกลุ่ม ลงแข่ง 5 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เก็บได้ 4 แต้ม นัดที่ผ่านมานะคะทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะเอาเยือนทีมคลับบรูซเอาชนะกลับมาด้วยสกอร์ 5-0 ผลงาน5นัดหลังสุดนะคะยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ ชนะ 2 แพ้ไป 3 ครั้งด้วยกันค่ะ ส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรจากอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะคะลงแข่ง 5 นัดชนะ 4 แพ้ไป 1 ครั้งเก็บได้ 12 แต้ม นัดที่ผ่านมานะคะเปิดบ้านเบียดเอาชนะทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงไปด้วยสกอร์ 2-0 ทำให้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงและผ่านเข้ารอบต่อไปได้แล้วค่ะ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดนะคะเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 5 ครั้งค่ะ สำหรับทั้งสองทีมนี้นะคะ ราคาเปิดมาที่ทีมเยือนเป็นต่อครึ่งลูกค่ะ คาดว่าเกมนี้นะคะทีมไลป์ซิกที่ได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้ง และต้องการแต้มเพื่อเข้าไปเล่นในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกและจะสู้กับทีมเยือนได้อย่างสนุกค่ะ และทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะผ่านเข้ารอบลึกต่อไปแล้วนะคะ ไม่น่าจะเน้นอะไรมาก ดูแล้วเกมนี้ทีมไลป์ซิกน่าจะมีอย่างน้อย1แต้มในมือค่ะ
ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแห่ง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ